ซื้อของออนไลน์ดียังไง เดี๋ยววันนี้แจมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเราเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านไปเจอรถติดค่ะทุกคน ทุกคนคงรู้ว่าสภาพรถติดของเมืองไทยเนี่ยมันแบบรุนแรงมาก ดังนั้นเราจะมาใช้เวลาอยู่ในรถนานๆ มันไม่ใช่ เวลาไปถึงห้างทีเนี่ยปัญหาสำคัญเลยก็คืออะไร การหาที่จอดรถ บางทีเนี่ยวนแล้ววนอีก วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก ก็ยังไม่เจอที่จอดรถอ่ะ ดังนั้นเนี่ยการช็อปออนไลน์ที่ถูกใจแจมเลยนะคะ ก็คือเราช็อปที่ไหนก็ได้ค่ะ การช็อปออนไลน์เนี่ยเราสามารถช็อปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดังนั้นพอตื่นมาเราไม่ต้องเสียเวลาไปกับการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแต่งหน้า พอตื่นมาแล้วเราก็สามารถช็อปต่อได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะเจอของปลอมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ช้อปปิ้งในเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยยิ่งอุ่นใจค่ะว่าได้ของแท้ตรงปกไม่จกตาแน่นอน นอกจากไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง การช็อปออนไลน์เนี่ยเขาก็ยังมีบริการส่งฟรี รอรับของที่หน้าบ้านได้เลย แบบนี้ขอบคุณนะคะพี่ และที่สำคัญสำหรับคนรู้จักใช้เงินอย่างเรา ก็คือมีโค้ดส่วนลดสุดพิเศษ ซึ่งบางทีเนี่ยถูกกว่าไปซื้อตามห้างอีกนะ และถ้าคุณดูคลิปมาถึงตอนนี้ นี่ไม่ใช่แค่ข้อดีของการช้อปปิ้งออนไลน์ แต่คือข้อดีของการช็อปที่เว็บไซต์ ไอ ซี ซี Shopping ย้ำกันอีกทีนะคะกับ ไอ ซี ซี Shopping ช็อปออนไลน์ของแท้แบรนด์ดัง ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง พร้อมโค้ดส่วนลดสุดพิเศษ ครบจบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น กระเป๋าถือกระเป๋าสตางค์ชุดชั้นในผู้หญิง ผู้ชายของกินของใช้ช็อปสนุก ระเบิดความคุ้ม เหมือนยกห้างมาไว้ในมือถือ ที่สำคัญนะคะช็อปมั่นใจ การันตีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยดีขนาดนี้แจม checklist เลยค่ะ สนับสนุนโดย ไอ ซี ซี Shopping